ไอติมมาพี่มดไอติมมา
อืม
<laughs>
ไอ้มันน้ำปัง
เอาแต่ขนมปังข้าวเหนียวด้วย โอ้โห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 
ว้า
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว แกว่งมือมาเลยแกว่งมือมาเลย <laughs> เสียงนี้คุ้นๆ เสียงนี้คุ้นๆได้รับความเมตตาจากคุณแม่ปิ่นนะคะท่านเมตตาท่านจะเมตตาตั้งแต่เมื่อวานนะคะพอดีคุณแม่ท่านมาค่ำไอติมเจ้าเดิมที่เราบอกไว้ว่าวันที่31มาเด้อช่วงบ่ายคุณแม่มา <laughs> พอดีมาแล้วไม่เจอแม่ควาน พอดีแม่ปิ่นมาค่ำด้วยนะคะวันนี้แม่ปิ่นเลยสั่งไว้ถ้าไอติมมาจัดให้พี่มดเลย ไอติมก็แสนจะโชคดี <laughs> ไอติมลุงนี่ก็แสนจะโชคดี ลุงบอกว่ามาเมื่อวานไม่เจอวันนี้ก็ต้องเจอวันวะ ใช่ไหมพี่มด เมื่อวานไม่เจอวันนี้ต้องเจอเดี๋ยวก่อนพี่มดใจเย็น ใจเย็นพ่อค้ากำลังตักไอติม เย็นได้เย็นหน่อย เดี๋ยววันนี้จะเอาให้เจ้าบีซีกินด้วย น้องบีซีบีซีกินไอติมไหม โอ้ยบีซีนอนสบายเลย เอาให้บีซีคนละอันแบ่งกับพี่มด ให้พี่มด18ให้บีซี คนละอัน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆ พ่อค้ากำลังตักมือสั่นเลยพ่อค้า <laughs> ตกลงได้ไปไหมลงทานพรุ่งนี้
ได้
ได้ไปอยู่เนาะไปกี่โมง
ไปไม่รู้ไปแต่เช้าเลยไปแต่เช้า
เขาว่าไปแต่เช้าเขาเปิด9 โมง
ไปแต่เช้าก็จะไปก่อนด้วย
ลงทานบ้านอะไรนะท่าม่วงบอกบ้านอะไรนะ
บ้าน บ้านอะไรบ้าน
บ้านพี่มาน
พี่มาน
บ้านพี่มานลงทานบ้านพี่มาน เพราะว่าทีมงานช้างป่าเขาจะไปทำโรงทาน แล้วก็เหมาไอติมของลุงไปด้วยก็คุณแม่ FC นะคะจากคุณแม่พี่บัวบาน ท่านช่วยทำโรงทาน ไอติมเต็มถังเลยบ่ลุงพรุ่งนี้
ไม่เต็ม
ไม่เต็มบ่
เอา5 ก้อน5 ก้อนเกือบเต็มแหละ
5 ก้อนเกือบเต็ม
ถ้า6 ก้อน6 ก้อนมันถึงจะเต็มเลย
ทำไมไม่ขอเขา6เลย
ขอนั่นเขาจะเอาแค่1,200เอง2,200เอง
ใช่บ่อ๋อ
แล้วขอไป2,500ไปเกียรติแบ่งไอติมอะไรกัน
เออ
ขอ
เออใช่เนาะมันต้องแบ่งไอติม บ้านพี่มาน งานอะไรคะ งานอะไรคะงานสวดบ่ งานบวชฤดูร้อนบ่ฮะ
งานอะไรงานที่มันเขาไปจัดอย่างนี้
บวชเนรฤดูร้อนนี่บ่เห็นตาสุกคุยอยู่เมื่อเช้า
ที่ดูร้อนหมายงานพระเวทหรืออะไร
งานพระเวทบ่
งานพระเวทวะ
บีซีมากินไอติมกับพี่มดด้วยเร็วมา เดี๋ยวหาจานให้บีซีก่อน บีซีกินไอติม อ้าว ได้โทรหาค่อย จ้าสวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้วคะ อ๋ออยู่บ้านโคกรุงบอก อ๋ออยู่บ้านข้างโรงเรียน เดี๋ยวจะโทรให้ลูกค้าเขาออกไปรับ ไม่เข้าไปข้างในตรงใกล้ๆร้านน้ำน่ะใช่ร้านบ้านสีส้มนั่นแหละ ใช่ จ้าจ้า พัสดุมาส่ง สั่งไอ้นั่นเขาไว้สั่งกระเป๋า กระเป๋ามันขาด เดี๋ยวจะให้บีซีกินไอติมด้วยวันนี้ได้หรือยัง
ได้นะมันได้เลย
ได้กี่ก้อนแล้ว
ได้หก
อากาศมันร้อนเครื่องมันไหลไม่ค่อยได้เด้เดี๋ยวนี้ กลางวันเดี๋ยวพี่มดมา ได้หกบอก โอ้ลืมเอานี่มากินอีก ย่า อยู่นี่เดี๋ยวมันเย็น
เย็น
เย็นเย็น
บัดเต้นหมักเย็นอันนี้นะจ้าของเย็นหมดแล้วกันเบอร์นะไอ้
เย็นเย็นเย็น
ต้องจ้าของเย็นหมดเลย
ขอบพระคุณแม่ปิ่นอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋าบุญหนุนนำครอบครัวของคุณแม่ขอให้มีความสุขร่ำรวยตลอดไปบุญหนุนนำคุณแม่ตลอดไปนะคะขอบคุณสำหรับไอติมหวานๆนะคะคุณแม่วันนี้ก็จะแบ่งให้เจ้าบีซีด้วย มามามา มาเร็วๆอย่าลีลา ดีครับสวยๆ ครับสวยๆครับครับดังๆ เอ๊ะ ได้เย็นบ้างวันนี้ โอ้เย็นแล้วเย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว เอายาให้ด้วยอ่ะ เอาชิ้นนี้ไปก่อนเดี๋ยวเอายาให้ด้วย เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็น ต้องเอายาผสม ยาก็คือยาแก้ เดี๋ยว เย็นต้องกินหญ้าด้วย โอ้โอ้ ตัดหญ้าข้างบ้านไว้เมื่อวาน เท่าไหร่แล้ว
เรื่อยๆหมดนี้ได้หมดถุงนี้ได้16
เรื่อยๆ เรื่อยๆบอก
หมดถุงนี้ได้ 16นี่หมดถุงนี่แหละได้ 16 อัน
หมดถุงหรือหมดถัง หมดถุงบอก
หมดถุงนี้ได้16อัน
หมดถุงนี้ได้16 อัน โอ้
เอาออกมาอีก4เป็น20พอดี
มาเร็วๆ ตุนไว้ไม่เย็นมานะ บีซีกินไอติมเร็ว เดี๋ยวให้บีซีกินก่อน โอ้บีซีกินช็อกโกแลตได้บ่
มาเป็นหมด
กินหมดบ่เอาไว้ให้คนอันหนึ่งเด้อ
ไว้คนนั้นหนึ่ง
บีซีมากินไอติมคนละอันเร็ว นี่ทางนี้ไม่ต้องแย่งกันอยู่ทางนี้
คนเอา ถ้วยหรือจะเอาอะไรคน
คนเอาถ้วย แบ่งให้คนด้วยถ้วยหนึ่งเด้อ <laughs> เจ้าบีซี นี่ให้กินคนละจานไม่ยอม ชอบกินด้วยกัน โอ้โหโอ้โห ชอบกินด้วยกันนะบีซีก็กินเหมือนกันไอติม เมื่อวานอาบน้ำให้ พี่มดตอนแรกไม่เย็น โยนบับโยนบับ ได้สี่ก้อนเริ่มแล้วเริ่มชาแล้วงวง <laughs> เริ่มชางวง เท่าไหร่แล้ว ครบหรือยัง
ยัง
ยังอีกโอ้ยหมดถังด้วยนี่
อันนี้ แล้วก็ตั้ง
บางคิดเอามองกันยัง คนเกียร์คนมองด้วย ต่างกันกับคนเยอะ คนโอน อะไรแล้ว
16
เพิ่งได้16
16
โอ้ยเพิ่งได้16ไอติมหมดถังแล้ว
6 16 12
เอาลูกอ่ะ
ถ้วยอีกหนึ่ง พอดี
เย็นไหมนี่ เย็นไหม
ไม่เย็น
ไม่เย็น
ยิ่งกินยิ่งแซ่บ
กินยิ่งแซ่บยิ่งมัน นี่หญ้าไว้ทำไม ดู มีการเอาติมไปรวมกันนี่ดิ เนี่ย หมดหญ้าด้วย เอา เอา เอาดีๆ เหรอ อู้
ถ้วยหนึ่งบ่
ถ้วยหนึ่งให้คน <laughs> กราบขอบพระคุณแม่ปิ่นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋า สาธุบุญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่ตลอดไปค่ะ พี่มดอร่อยแซ่บๆ นะคะ แม่จ๋า กินหญ้าไปด้วย กินไอติมไปด้วย ไอติมมันเย็นนะคะ แม่กินทีละสามเลย เลยให้กินหญ้าด้วย ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋า แม่ควาญก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สาธุบุญค่ะคุณแม่จ๋า ก็ฝากเมตตาช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ กดเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดซับให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ